สวัสดีครับ ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมายาวนาน ภาครัฐให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาโดยยึดหลักเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เพื่อให้เกิดสันติสุขในพื้นที่อย่างยั่งยืน โดยให้ประชาชนในแต่ละตำบลเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างความสงบสุขในชุมชนของตนเอง สถิติเหตุการณ์และผู้ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแนวโน้มลดลงอย่างเด่นชัด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนเหตุการณ์ที่ผ่านการรับรอง สาม ฝ่าย จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลงเหลือเพียง ห้าสิบ ครั้ง ชุมชนตำบลพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานีแห่งนี้ เป็นหนึ่งในตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ที่ประชาชนทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูล ตำบลพิเทน มีพื้นที่ หกหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสี่ ไร่ ซึ่งเป็นภูเขาและที่ราบลุ่ม ประกอบด้วย เจ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ครัวเรือน มีประชากรรวม แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ เก้าสิบห้า รองลงมานับถือศาสนาพุทธ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม รายได้เฉลี่ย สี่หมื่นสองพัน บาทต่อคนต่อปี
ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด ถึงปัจจุบันก็มีเหตุการณ์คนร้ายเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ครั้งเดียว หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นก็มีการรปภเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาหลักของชาวพิเทนก็คือนักศึกษาที่จบปริญญาตรีไม่มีงานทำ เราจึงได้มีการสร้างงานให้กับกลุ่มนี้ส่งเสริมอาชีพจากภูมิปัญญาดั้งเดิมอย่างเช่นการทอผ้า
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพชุมชนบ้านพิเทนค่ะ แต่ก่อนนะคะบ้านพิเทนนะคะจะเป็นพื้นที่สีแดงชาวบ้านทำอาชีพเกษตรกรค่ะทำให้รายได้ไม่เพียงพอที่จะเข้าไปจุนเจือคนในครอบครัวค่ะภาครัฐก็เลยเข้ามาส่งเสริมสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
การทอผ้านี่ก็เป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่ ถ้าเราไม่เก็บไว้เราก็จะสูญหายเสียดายภูมิปัญญาของปู่ย่าตายาย ดีใจมากๆเลยทางกลุ่มนี้ที่ว่าได้ทำงานโครงการศิลปาชีพ อย่างน้อยเราก็ได้ความรักความสามัคคี พอได้รายได้แล้วเราก็มาช่วยเหลือลูกหลาน
ค่ะนอกเหนือจากการทอผ้านะคะก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตขนมโบราณโรตีกรอบค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะกลุ่มผู้บริโภคของเรานะคะมีกว้างมากขึ้นการทำโรตีกรอบตรงนี้นะคะกลายเป็นอาชีพหลักนะคะของคนในหมู่บ้านไปแล้วค่ะ ขนมโรตีกรอบนะคะ เป็นขนมสูตรโบราณ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หอมกรอบ หวานมันอร่อยค่ะ โดยผ่านกรรมวิธีในการผลิตที่มีความประณีตและใส่ใจในทุกขั้นตอน จนเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานต่างๆ อีกทั้งยังได้รับรางวัลกลุ่มดีเด่นในระดับอำเภอด้วยค่ะ หากใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook วานิตาโรตีกรอบได้ค่ะ
สำหรับภาครัฐมีนโยบายในการเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่ตำบล ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ในเรื่องของความเป็นอยู่ความต้องการความช่วยเหลือของพี่น้องประชาชน การรับฟังปัญหาของประชาชนในพื้นที่ก็จะใช้สภาประชาธิปไตยตำบลในการรับเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ในส่วนของภาคการเกษตรนะคะ พื้นที่ตำบลพิเทนจะมีพื้นที่ทำนาเยอะนะคะ เราจะมีกิจกรรมให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม เป็นเกษตรกรแปลงใหญ่นาข้าวนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรนะคะ มีการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนานะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมปลูกข้าวโพดหวาน เพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้เกษตรกรหลังจากฤดูการผลิตข้าวค่ะ
สำหรับแผนงานในอนาคตเราจะเขียนโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในพื้นที่ อย่างเช่น คนที่ไม่มีแรงที่จะไปทำงานนอกบ้านก็ให้ทำงานในบ้านได้
จะส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่เกิดการรวมกลุ่มกันเพิ่มขึ้น แล้วก็นำผลผลิตทางการเกษตรมาแปรรูป เพื่อให้เกิดเป็นสินค้าของชุมชน และส่งจำหน่ายไปยังพื้นที่ต่างๆ
พอมีโครงการตำบลมั่นคงมั่นคงยั่งยืนเข้ามาในตำบลของเราก็ดีขึ้นนะคะ อย่างนักเรียนนักศึกษาในช่วงปิดเทอมก็ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำโรตีกรอบอะค่ะ อย่างน้อยก็ช่วยแบ่งเบาภาระให้พ่อแม่ได้อีกด้วยค่ะ
ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่สร้างสันติสุขแก่หมู่บ้านของเราทำให้ตำบลพิเทนของเรามีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนอย่างแท้จริง
สิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้แบบมีส่วนร่วม คือความเข้าใจซึ่งกันและกัน ถ้าทุกคนหันหน้ามาพูดคุยร่วมมือกัน ก็จะเกิดเป็นพลังงานมหาศาล ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสังคม และสร้างสันติสุขได้อย่างยั่งยืน สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร